จนถึงวันที่ 4 สิงหาคม 2024 ปราสาทบาลมอรัลที่ตั้งอยู่ในสกอตแลนด์จะเปิดประตูสู่สาธารณะ โอกาสค้นพบที่ประทับแห่งหนึ่งของราชวงศ์อังกฤษตั้งแต่ปี พ.ศ. 2395 ซึ่งสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2565 แฟนๆของราชวงศ์อังกฤษต้องดีใจอย่างแน่นอน ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2024 ถึงวันที่ 4 สิงหาคม ปราสาทบาลมอรัลจะเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชม มีการจัดทัวร์ส่วนตัวเพื่อค้นหาสถานที่พำนักแห่งสุดท้ายของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 เธอเสียชีวิตที่นั่นเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2022 ผู้เยี่ยมชมจะสามารถใช้การเดินทางทางประวัติศาสตร์เพื่อค้นพบห้องอันงดงามหลายแห่งของปราสาทบาลมอรัล รวมถึงห้องรับประทานอาหารและห้องสมุด เท่านั้นไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะได้รับอนุญาตให้ผู้เยี่ยมชม ตามข้อมูลจากจดหมายรายวันทุกคนที่จะเข้าไปในปราสาทจะต้องมอบ โทรศัพท์ของพวกเขาก่อนเข้าไปในปราสาท และรองเท้าของพวกเขาจะต้องถูกคลุมด้วยฝุ่น ห้ามมีให้ดื่มหรือรับประทานอาหารในปราสาทบาลมอรัล นอกจากนี้ห้ามดื่มหรือรับประทานอาหารภายในสถานที่ ปราสาทบาลมอรัลเป็นหนึ่งในที่ประทับของราชวงศ์อังกฤษมาตั้งแต่ปี 1852 เป็นที่อยู่อาศัยที่น่าประทับใจซึ่งครอบคลุมพื้นที่เกือบ 20,000 เฮกตาร์และประกอบด้วยอาคาร 150 หลังไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นที่ประทับโปรดของพระมารดาของชาร์ลส์ที่ 3 ราคาค่าเข้าชมปราสาทบาลมอรัลสูง หากคุณวางแผนที่จะเยี่ยมชมปราสาทบาลมอรัลโปรดทราบว่าคุณไม่สามารถซื้อตั๋วที่ขายหมดภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีได้อีกต่อไป โดยรวมแล้วมีเพียง 4 กลุ่ม 10 คนเท่านั้นที่สามารถเยี่ยมชมสถานที่ได้ แต่ถึงกระนั้นคุณต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อที่จะได้มีโอกาสค้นพบที่อยู่อาศัยนี้ ในความเป็นจริงผู้ที่จ่ายเงิน 110 ยูโรต่อการเข้าชมจะสามารถเข้าถึงสถานที่สำคัญหลายแห่งในปราสาทได้ รวมถึงนิทรรศการสีน้ำของกษัตริย์ชาร์ลส์ในห้องบอลรูม ผู้ที่ชำระเงิน 175 ยูโรจะได้รับชาแก้วเล็กและของว่างในช่วงน้ำชายามบ่าย บาลมอรัลเป็นสถานที่แห่งการบำบัดและการไตร่ตรองมาโดยตลอด เธอไปที่นั่นตั้งแต่ยังเป็นทารก เป็นที่ที่เจ้าชายฟิลิปเสนอและเป็นที่ที่เธอไปฮันนีมูน เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์แซลลี่ เบเดล สมิธอธิบายในคอลัมน์คนดัง